สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนนะคะ วันนี้มีสูตรบำรุงผิวและฟื้นฟูสภาพผิวมาฝากสาวๆค่ะ ซึ่งส่วนผสมหลักก็จะมีนีเวียและกาแฟนะคะ สูตรนี้ก็จะเหมาะกับผิวแห้งขาดการบำรุงมีริ้วรอย ฝ้ากระและจุดด่างดำ และสูตรกาแฟจะทำให้ผิวขาวเร็วขึ้นด้วยนะคะ เรามาลองทำใช้ดูกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีครีมนีเวีย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและผงกาแฟค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สวยกันได้แล้วนะคะ เราไปเริ่มผสมกันเลยนะคะ เริ่มจากส่วนผสมสำคัญก็คือนีเวียค่ะ สำหรับนีเวียเป็นครีมบำรุงผิวที่มีมอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นมากๆนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวและลดจุดสัมผัสที่แห้งกร้าน ใช้ครีมนีเวียหนึ่งช้อนนะคะ ด้วยครีมนีเวียมีความเข้มข้นมาก เราจึงต้องใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเพื่อละลายครีมนีเวียให้มีความอ่อนนุ่มลงค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวไปหนึ่งช้อนก่อนนะคะ ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มค่ะ สำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอุดมด้วยวิตามินอ ีและมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงผิวและทำให้ผิวชุ่มชื้นและซึมเข้าผิวได้ง่ายด้วยค่ะ จากนั้นก็คนละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ คนผสมจนได้เนื้อประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกาแฟ ที อิน วัน ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใส่กาแฟไปหนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับกาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ไม่ทำให้แก่ก่อนวัย และลดการอักเสบของเซลล์ผิว และช่วยฟื้นฟูผิวจากการถูกทำร้ายจากแสงแดด ในกาแฟมีคาเฟอีนซึ่งจะช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใส และยังช่วยกระชับรูขุมขนได้อีกนะคะ คนผสมให้กาแฟเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับนีเวียเลยนะคะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็หาขวดมาใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นขวดครีมเก่าที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้ได้ค่ะ สำหรับวิธีใช้ก็มีสองแบบค่ะ จะทาบางๆเป็นครีมบำรุง หรือจะทาหนาๆแล้วทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วล้างออกค่ะ แนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนค่ะ ทาหน้าให้ฉ่ำๆตื่นเช้ามาล้างหน้าน่าจะใสกิ๊กเลยนะคะ สำหรับวิธีเก็บรักษาเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ค่ะเก็บไว้ใช้ได้นานจนกว่าจะหมดเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้มีคนบอกต่อมา เจ็ด วันก็เห็นผลแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้าทาบางๆก็จะซึมเข้าผิวอย่างรวดเร็วเลยค่ะหรือจะพอกหนาๆแบบนี้ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วล้างออกก็ได้เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆชอบวิธีไหนก็นำไปลองใช้ดูนะคะ ทำครีมใช้เองประหยัดและได้ประโยชน์ด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับความสวยความงามค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ